สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ครอบครัวของเรากำลังจะไปเที่ยวเมืองล่าเสี้ยวนะคะ ทางกำแหละ สวัสดีค่ะ วันนี้หนุ่ยนุ้ยจะไปเที่ยวล่าเสี้ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ เมสุลืมเนี่ย อันหนุ่ยนุ้ยเด็กอะไรเลยก็ อ่ะบอกให้เนาะ อันหนุ่ยนุ้ยเฮ อาเมเฮ เดี๋ยวเจอกันที่ล่าเสี้ยวนะคะ วันนี้รถไม่ค่อยเยอะนะคะ กำลังจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เสียวอยู่ ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ ใกล้จะถึงเจ้าเมืองนะคะ ก็คล้ายๆกับศาลเจ้านะคะ แล้วก็จะเคารพด้วยการบีบแตร 3 ครั้งนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าเมืองที่เมืองค่ะ รู้อยู่แล้วนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นหมู่บ้านเมืองลีนั่นเองนะคะ จะเข้าถึงในเมืองล่าเสี้ยวแล้วนะคะ ก็จะเป็นถนนเมืองล่าเสี้ยวนั่นเองนะคะ พอไปแถวในเมืองถ้าถ่ายได้นุชจะถ่ายทำมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะคะ กำลังจะเลี้ยวเข้าในเมืองแล้วนะคะ ถนนเส้นฝั่งนี้จะเป็นไปทั้งไม่ใช่ในเมืองนะคะ แล้วก็ถนนเส้นนี้ในเมืองเองค่ะ อันนี้นะคะ ป้ายเมืองล่าเสี้ยวค่ะ บรรยากาศสองฝั่งข้างทางนะคะ วันนี้กะว่าจะไปซื้อของนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวค่ะ ช่วงนี้ก็ตั้งแต่ฝนตกเสร็จนะคะ ก็คือจะหนาวมาก ก็เลยจะไปซื้อเสื้อกันหนาวให้กับเด็กๆ ให้กับหนุ่ยนุ้ยนั่นเองนะคะ รถก็ไม่มีรถวิ่งไหมก็มีนะคะ แต่ว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะคะ ก็จะไปดู หนุ่ยนุ้ยในการอะไรค่ะ Sorry, sorry, sorry.
ၼႃႇ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၵူႈပႆ ဢၼ်ၼၼ်ႉဝႆႉ တေဢွၵ်ႇၽင်ၵေႃႈ။ Oh my God. ဝၼ်းထီႉ 12 ဝၼ်းထီႉ 12 ၼေႃႈ ႁဝ်း 13 14 14 ႁဝ်းမိူဝ်းၼႄႇ ပေႃး ၶဝ်ၸႃႉတူင်ႉယဵၼ်ၼဵပ်ႇၼႃႇၶႃႈ ၶဝ်ႁပ်ႉတၢင်းၼႆႉၼႄႇ။
A B C D 5, 1, 2, 3.
H I J K L M N O P R.